เงียนเว้ย สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AOMSENSEI ครับอยู่กับผมอาจารย์โอมนั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับกับรายการใหม่ของเราครับรีวิวหนังเลเวลหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าอาจารย์โอมเนี่ยที่ไม่ใช่นักรีวิวหนังนะคือเป็นคนชอบดูหนังแต่ว่าไม่เคยรีวิวหนังที่ไหนมาก่อนเลยนะครับจะมารีวิวให้กับเพื่อนๆได้ดูตามแบบฉบับของอาจารย์โอมเองนะรีวิวแบบบ้านๆเหมือนคนที่ดูหนังทั่วไปมาเขารีวิวกันว่าจะเป็นอย่างไรครับสำหรับหนังในวันนี้นะครับที่เราจะรีวิวกันก็คือ โฟร์ kings อาชีวะยุค เก้าสิบ นะครับดูจากการแต่งกายของผมมาแน่นอนครับผมว่าต้องเรื่องนี้เท่านั้นนะครับผมจะไปดู Detective โคนันก็กระไรอยู่นะไม่มีโบกระต่ายเอ๊ะ สำหรับวันนี้เนี่ยนะครับผมอาชีวะยุค เก้าสิบ จริงๆแล้วมันเข้าตั้งแต่เมื่อวานแล้ววันนี้วันที่สิบธันวานะครับผมว่างวันนี้แล้วไม่ได้เข้าไปดูเมื่อวานนี้เสียดายที่ไม่ได้ดูวันแรกเหมือนกันเลยแต่งเสื้อช็อปนะเกงยีนมาดูเลยนะครับ คือกะว่าแบบเข้าถึงอารมณ์ของหนังเลยว่ามันเป็นยังไงวะแบบว่า
ทุ่มเทเนาะทุ่มเทมากนะ
ธรรมดาออกมานี่คือแบบ ยี่สิบแผลเลยนะฮะโดนเด็กช่างดักตีนะ
เห็นชุดแล้วหมั่นไส้
มากับหญิงอะมันไม่ทำหรอกน่าจะโดนสองแผลโดนทั้งคู่ สำหรับตัวหนังเนี่ยนะครับผมต้องบอกก่อนว่าดูมาตั้งแต่ teaser แรกที่ผู้กำกับเขาปล่อยโดยที่ไม่ได้มีนักแสดงหลักอะนะครับคือผมดูครั้งแรกแล้วผมรู้สึกเลยว่า เฮ้ยอยากให้มันออกมาเป็นหนังนะ นะครับแล้วก็อยากจะดูจริงๆนะครับแล้วก็ ทิ้งไป สามสี่ ปีครับจนลืมไปแล้วว่า teaser เนี้ยมันเคยถูกปล่อยออกมานะครับก็ให้ผู้กำกับเขาไปหาทุนหาอะไรจนเขามีทุนมาสร้างนะครับได้คุณเป้อารักษ์มาแสดงได้คุณจ๋าย ไททศมิตรมาแสดงอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยรู้สึกว่าหนังมันน่าจะดูดีกว่านักแสดงสมัครเล่นแสดงหรือเปล่านะครับก็อยากจะลองดูเหมือนกันนะครับว่าตัวหนังเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงแล้วก็ผู้กำกับเนี่ยเขาอยากจะสื่อถึงอะไรในช่วงยุค เก้าสิบ ช่วงนั้นนะครับที่มีเด็กอาชีวะตีกันเยอะๆเนี่ยนะครับแล้วก็อยากรู้ว่าเขาเก็บรายละเอียดในช่วงเวลานั้นเนี่ยได้มากน้อยขนาดไหนนะหวังว่าจะทำให้คนที่ดูคลิปนี้ไปแล้วเนี่ยมาดูหนังแล้วก็ อยากไปดูกับพวกเราด้วยแล้วกันนะครับก็เป็นอีกหนึ่งหนังที่น่าสนับสนุนนะเป็นหนังไทยที่แบบว่าผู้กำกับเขาหาทุนมา ทำหนังเองด้วยอ่ะน่าจะ ทำอะไรได้ดีขึ้นอ่ะเพราะว่าน่าจะทำตามใจของผู้กำกับได้มากขึ้นไม่ได้มี บริษัทเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ได้มีความรู้สึกว่าต้องเป็นหนังตลาดนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยน่าจะทำให้ หนังมันมี องค์ประกอบที่น่าดูมากขึ้นนะเดี๋ยวจะได้ไปกี่คะแนนนะครับตัวหนังจะเป็นอย่างไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวหลังจากที่เราดูเสร็จนะครับก็จะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งตอนนี้เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เทอร์มินอล ทเวนตี้วัน โคราชกันเลยดีกว่าไป สวัสดีครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเทอร์มินอล ทเวนตี้วัน แล้วครับตอนนี้เรากำลังจะไปที่โซนดูหนังนะครับอยู่ชั้นที่ห้า นะครับผมยังไงก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับเพื่อไปเอาตัวหนังก่อนนะ อ่ะนะครับตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นไปที่บริเวณ ชั้นนะครับห้าของบริเวณห้าง Terminal Twenty One นะครับซึ่งชั้นห้าเนี้ยนะครับก็เป็นโซนของโรงหนังนะครับก็ เดี๋ยวเราไปรับตั๋วหนังกันก่อนนะแล้วก็ ของเราเนี่ยจะอยู่ในช่วงบ่ายโมงสี่สิบนาที โอเคนะครับ
ว้าวถึงแล้วค่ะ
ครับผม ได้ครับขอบคุณมากครับ โอเคต้องบอกว่าเมื่อกี้เนี้ยเราไปกดตั๋วแล้วนะครับแต่ว่าตู้มันเกิดข้อผิดพลาดนะครับแล้วก็ เราได้ได้ตั๋วแบบนี้มาซึ่งเป็นตั๋วเขียนมือนะผมก็เพิ่งเคยเห็นแบบเนี้ย นะครับครั้งแรกเลยเหมือนกันเพราะว่าไม่เคยเจอ ข้อผิดพลาดแบบนี้มาก่อนนะถือว่าสงสัยมันจะกลัวกล้องหรือเปล่า <laughs> ต้องบอกว่าโอ้โหครั้งแรกของการรีวิวหนังของอาจารย์โอมก็มีข้อผิดพลาดเยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะสุดท้ายเราก็ได้ตั๋วมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะเป็นอย่างไรนะครับตัวหนังจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะรีวิวให้ฟังเอาไปกี่คะแนนนะครับไปเจอกันหลังจากหนังจบตอนนี้ไปกันครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็ได้รับชมนะครับ โฟร์ kings อาชีวะยุค เก้าสิบ กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวนี้เรามาพูดถึงตัวหนังกันสักเล็กน้อยนะครับตัวหนังเนี่ยผมบอกว่าเล่าแบบเอื่อยๆเรื่อยๆนะครับและบางเหตุการณ์เนี่ยก็พอจะเดาได้นะครับผู้กำกับก็ใส่ฉากนะครับที่เคยดูใน trailer เมื่อช่วงก่อนหน้านี้นะครับผมแทบจะหมดเลยนะครับพูดถึงเรื่องหนังกันหน่อยนะครับเอาฉากหลังของช่วงยุค เก้าสิบ นะครับฉากหลังก็อยู่ในช่วงยุค เก้าสิบ เนาะแล้วก็เอาสถาบันสี่สถาบันที่เคยมีปัญหากันในช่วงยุคนั้นน่ะมาแล้วก็ วางแค่เป็นฉากหลังเท่านั้นครับส่วนใหญ่แล้วจะเล่าเรื่องกับตัวละครเป็นหลักนะครับก็คือดากับบิลลี่อินทระซึ่งเนื้อหาสองคนนี้เนี่ยก็จะเป็นเนื้อหาที่แตกต่างกันพอสมควรแต่ว่ามันก็มาบรรจบกันแล้วก็เนื้อหาผมว่าบทมันค่อนข้างจะอ่อนไปหน่อยใครที่อยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับทางโรงเรียนสี่โรงเรียนสถาบันเนี้ยที่มันตีกันเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ได้เล่าอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยแทบจะไม่เกี่ยวข้องกับโรงเรียนเลยด้วยซ้ำนะผมว่ามันจะเล่าเนื้อหาเกี่ยวกับตัวละครเป็นหลักมากกว่าแทบจะเป็นหนังที่เล่าเรื่องราวนะครับที่เหมาะนะเอาไว้สอนคนรุ่นหลังหรือสอนวัยรุ่นสอนเด็กๆที่ยังเรียนอยู่นะครับแล้วก็ยังมีปัญหาในการตีกันอะไรแบบนี้นะซึ่งทางผู้กำกับเขาก็คงจะต้องการจะสื่อแบบนี้มากกว่าที่จะมาบอกว่ามันตีกันเพราะอะไรนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะผมนะครับที่มาดู โฟร์ kings อาชีวะยุค เก้าสิบ นะครับผมให้คะแนนไปที่ หกจุดห้า คะแนนนะครับผมซึ่งผมว่าอย่างที่บอกไปครับว่าผมค่อนข้างจะโอเคดูได้ครับแต่ถามว่า ประทับใจขนาดนั้นไหมไม่ถึงขนาดนั้นครับพอดูได้นะครับผมก็อยากให้มาลองดูกันนะผมอาจจะให้คะแนนไม่ตรงใจพวกคุณนะครับหรือแบบว่าวิจารณ์หนังไม่ถูกใจพวกคุณก็ได้ก็อย่างที่บอกครับนี่คือการ ดูหนังนะครับผมเลเวลหนึ่งของอาจารย์โอมแล้วก็ให้คะแนนแบบเลเวลหนึ่งนะฮะถ้าใครที่เลเวลสูงกว่าผมอยากให้คะแนนเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้เลยสำหรับวันนี้อาจารย์โอมนะฮะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันอย่าลืมนะครับกดแชร์วิดีโอแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับผมกด subscribe ช่องด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้อาจารย์โอมทำคลิปวิดีโอต่อไปในอนาคตวันนี้อาจารย์โอมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ